วันแห่งความรัก ความรักมีหลายแบบ เรามาอ่านหนังสือคล่องกันดีกว่าค่ะ อ่านคล่องเขียนคล่อง นานๆได้อ่านสักที ลองดูนะคะ ว่าเราจะอ่านคล่องไหม รักชาติ คำร้อง พลตรีหลวงวิจิตรวาทการค่ะ ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน ก็ไม่ยั่งยืน เช่นรักคู่รัก รักแทบจะกลืน กลับกลายขมขื่น ลืมได้ภายหลัง แต่ความรักชาติ รักแสนพิศวาส รักจนสุดกำลัง ก่อเกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกาย เราไม่เสียดาย ตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งย่อมคลาด เว้นแต่ชาติของเรา อย่าให้ใครเข้า เหยียบย่ำ ทำลาย ก็อ่านคล่องเหมือนกันนะคะเนี่ย ทีนี้มาดูกัน ถ้าใส่ ถ้าอ่านคล่องแล้วใส่ทำนองสนอลงไป มันจะเป็นยังไงคะ ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน ก็ไม่ยั่งยืน เช่นรักคู่รัก รักแทบจะกลืน กลับกลายขมขื่น ลืมได้ภายหลัง แต่ความรักชาติ รักแสนพิศวาส รักจนสุดกำลัง ก่อเกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกาย เราไม่เสียดาย ตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาด เว้นแต่ชาติของเรา อย่าให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย รักชาติค่ะ เป็นความรัก ที่อยู่กับเราตลอดกาล ฝากฝาก ฝากเพื่อนๆ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทอฝันหกสี่ ชาแนล ค่ะ รักชาติด้วยกันนะคะ